รีวิวเลย์ Max ออกมาทีเดียว 3รสเลย์ Max รสพริกปีศาจ Extra Chili เลย์ Max รสโนริสาหร่าย Overload เลย์ Max รส Extreme ซาวครีมและหัวหอมพี่สั้นนักรีวิวมันฝรั่งทอดถุงทุกยี่ห้อบนโลกนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้ว เราจะต้องอยู่กับไอ้ยี่ห้อนี้เป็นเวรเป็นกรรมนะครับเลย์ Max ครั้งนี้นะออกมาพร้อมกัน 3รสนะครับฟังดูเหมือนเป็นโฆษณาแต่จริงๆแล้วเป็นการรีวิวแบบจ่ายเงินซื้อเองนะครับใครดูรีวิวพี่ซันจะรู้นะไม่มีอวยนะครับรีวิวโดนใจไม่อวยนะจัดเต็มจัดหนักนะถ้าเกิดว่ามันแย่นะก็คือบอกเลยว่าแย่นะพูดตรงใจทุกอย่างนะครับยืนอยู่ข้างผู้บริโภคนะส่วนใหญ่ก็จะด่ามันไว้เยอะเหมือนกันนะเลย์ Max เนี่ยการตลาดของมันก็ประมาณว่าเป็นรส จะไม่ใช้กลิ่น สังเกตไหมออกมาพร้อมกัน3รสใช้คำว่ารสหมดนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านดูก่อนว่ามันใส่อะไรมาให้เรากินนะ มันฝรั่งน้ำมันพืชเครื่องปรุงรสนะครับแล้วก็ผงชูรสแบบจัดเต็มนะ ตอนนี้พี่ซันกำลังจะหาเรื่องมันตรงสารปรุงแต่งให้ความหวานแทนน้ำตาลว่ามันใช้แอสปาร์แตมหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครดูพี่ซันมาตลอดนะครับจะรู้ว่าพี่ซัน anti แอสปาร์แตมมากและพี่ซันเนี่ยเป็นผู้มาก่อนการหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีประกาศออกมานะจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าแอสปาร์แตมเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสารเร่งการก่อมะเร็งในร่างกายซึ่งยังไม่ฟันธงว่าใช่หรือเปล่าระหว่างนี้เราก็เลี่ยงมันไว้ก่อนนะวงการอาหารก็ตื่นตัวนะครับตรงนี้มาบอกกล่าวผู้บริโภคนะให้เลี่ยงแอสปาร์แตมสารให้ความหวานแทนน้ำตาลตัวนี้นะครับแล้วอย่าไปใช้แอสปาร์แตมให้เลี่ยงไปกินอะเซซัลเฟมเคแทนก็แล้วกันทุย มันก็เป็นสารให้ความหวานที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เอาน้ำตาลมาใส่เลยแมนๆนะกลับมานะถึงผลิตภัณฑ์นะครับพริกปีศาจมันมีในตลาดอยู่แล้วพริกปีศาจเนี่ยก็คือยี่ห้อ สองพยางค์ตัวนั้นนะครับซึ่งมันอร่อยมากพริกจักรพรรดิมีพริกจริงในซองตัวนี้มันก็โฆษณาว่ามีพริกจริงในซองเหมือนกันนะครับ นี่ไงก็คือโดนใจพี่ซันเลยพี่ซันเป็นคนชอบกินเผ็ดนะเห็นปุ๊บก็หยิบปั๊บนะแต่แม่งก็ไม่ได้ออกมารสเดียวนะออกพร้อมกัน3รสนะครับก็จะต้องซื้อมัน2รสเนี่ยพ่วงมาด้วยจริงๆไอ้2รสเนี่ยไม่ได้อยากกินเลยอยากกินตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่รีวิวน่าจะซื้อมาถุงเดียวโดดๆก็ดูจะเหงาๆนะครับเรามาลองกันเลยดีกว่าสำหรับตัวเลย์ Max พริกปีศาจนะครับ ผมกินก่อนโอ้โห กลิ่นเหมือนกับไอ้ยี่ห้อนั้นเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าแผ่นก็เอาเรื่องเหมือนกันนะมึงก๊อปกันมาบอกว่า กลิ่นเหมือนมากนะเดี๋ยวพี่ซันจะให้ดู texture ของแผ่นนะครับ กลิ่นเหมือน texture ก็เหมือน ถ้าเป็นเลย์ Max เนี่ยมั่นใจได้อย่างหนึ่งคือแผ่นสวยแน่นอนนะครับ กลัวมันจะไม่เผ็ดกลัวมันจะเค็ม พอกินไปแล้ว บอกเลยว่าเค็มชิบหาย รสเค็มมาก่อนรสเผ็ดนะฮะ มันบอกว่ามีพริกจริงในซอง ไหนวะ นี่กูเขย่าหาพริกแบบเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนงมไททานิกในมหาสมุทรแอตแลนติกเดี๋ยวเทใส่นี่ให้ดู มันบอกว่ามีพริกจริงในซองเจอแล้วเกือบโดนกูด่าฟรีแล้วไงหมดถุงนะถุงมีแค่นี้นะฮะนี่พริกของมัน นี่ มีอยู่ นี่พริกแห้งๆนะนี่พริกแห้งพริกแห้งพริกแห้งเนี่ยจริงๆมันจะต้องเผ็ดจี๊ดกินเข้าไปปวดท้อง คือมึงจะทำเผ็ดมึงก็ทำมาเลยมึงไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนเขาจะ กินเผ็ดไม่ได้ ว่ามันเผ็ดเกินไปจนไม่มีคนซื้อกินอะไรเงี้ย เพราะอะไรเพราะว่ามึงจะขายคนกินเผ็ดไง อยากจะบอกว่าอยากให้รสเค็มลงหน่อยเพิ่มเผ็ดอีกนะฮะ เกี่ยวแปลกดีนะ รสสัมผัสแข็ง แข็งกว่ายี่ห้อนั้น กรอบแข็ง เป็นริ้วๆแบบนี้ ความเผ็ดได้อยู่นะฮะแต่ยังไม่ถึงใจพี่ซันสำหรับเลย์Max พริกปีศาจ Extra Chili อะไรของมันเนี่ยนะกลิ่นพี่ซันให้ 8.5 นะกลิ่นหอมดีกลิ่นพริกนะครับ รสชาติ พี่ซัน ให้ 8 นะฮะถ้าเผ็ดมากกว่านี้จะดีมากส่วนรสสัมผัส พี่ซัน ให้ 6.5 ปกติรสสัมผัสพี่ซันจะให้ 7 แต่อันเนี้ยมันแข็ง แข็งแล้วพอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย นึกออกไหมเหมือนสังกะสีอะ ที่มันโดนอุกกาบาตอะโป๊ะแล้วมันแหลมขึ้นมาอย่างเงี้ย ทิ่มเหงือก ทิ่มเพดานปากนะชิบหายไวป่วงหมดเลยนะ กินระวังด้วยนะพี่ซันขอเตือนนะครับจบไปสำหรับตัวพริกปีศาจ Extra Chili นะไม่ได้เผ็ดเผิดอะไรมากมายคราวนี้มาโนริสาหร่ายหลังจากที่เราเผ็ดไปแล้วเราลองมาดับความเผ็ดด้วยโนริสาหร่ายนวลๆนะคือต้องบอกก่อนว่าเลโนริสาหร่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในรสที่ผู้ซื้อผู้บริโภคติดใจมากที่สุดนะคือเรียกหามากที่สุดแต่คราวนี้มันกลับมาในรูปแบบของเลย์Max ต้องมาลองดูว่ามันเทียบเท่าเลธรรมดาได้หรือเปล่านะฮะ สวยนะ เทแค่นี้แล้วกันเพราะยังไงก็กินไม่หมดถุงอยู่แล้วนะกินหมดถุงนี่มึงก็ช่วยบริจาคเครื่องฟอกไตกูด้วยแล้วกันนะไอเลนะ แผ่นมันก็ไม่สวยเท่าตัวพริกปีศาจนะแต่ว่า texture มันได้อยู่นะ texture มันคือสาหร่ายสาหร่ายนะนี่ให้ดูใกล้ๆเป็นไง อ๋อโคตรพ่อโคตรแม่สาหร่าย กลิ่นอ่อนมากพี่ทันชอบกลิ่นนะครับ ความแข็งอันตรายพอๆกันกับไอ้ตัวพริกปีศาจเลยนะกัดดีๆนะพยายามกัดตามริ้วมัน อย่างเงี้ย จะไปกัดทางขวางนะ ทิ่มเหงือกทิ่มฟัน เค็มอีกแล้วคุณผู้ชม พอมันไม่เผ็ดเนี่ยความเค็มมันโดดขึ้นมา มึงใส่เกลือพอๆกันสิท่า แม่งไม่ใช้คำว่าเกลือด้วยใช้บอกว่าผงปรุงรส รู้มากจริงโอ้ยไอตัวนี้เยอะกว่า ไม่น่าแหละเค็มกว่าเลยนะไอตัวพริกปีศาจว่าเค็มแล้ว เลย์Max โนริสาหร่ายนี่ว่าเค็มอีก เค็มกว่า เลรสโนริสาหร่าย overload นะ overload เนี่ยไม่น่าจะเป็นสาหร่ายน่าจะเป็นเกลือ overload มากกว่านะ <laughs> มึงทำอะไรมาก็เค็มไปหมดไอ้บ้า มีไอ้ตัวนั้นตัวเดียวอ่ะที่มันเลไลท์อ่ะที่ชอบมากที่มันเค็มอ่อนๆนะตัวนั้นอ่ะดีมากที่รีวิวไปคราวที่แล้วคราวล่าสุดนะไปย้อนดูเดี๋ยววาง คลิปไว้ให้ตอนท้ายวิดีโอนะ ให้คะแนนตัวนี้ก่อนนะฮะ เลรสโนริสาหร่าย overload นะ กลิ่นพี่สันให้8นะครับพี่สันชอบกลิ่นมันนะครับ รสชาติให้ 6.5 เท่านั้นนะเค็มไปนะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงสาหร่ายอะไรเลย รสสัมผัสให้6เพราะว่า มันแข็งนะอันตราย มันกรอบเนี่ยมันดีแต่ว่าถ้ามันกรอบแล้วมันแข็งกัดไปมันคมมันอาจทิ่มปากได้นะฮะ คนว่าเอ้ยมึงก็ยังไปกัดแรงโง่มันอุบิเหตุได้ในปากมองเห็นเหรอ กูเห็นคนโดนเลย์Max ทิ่มปากมาเยอะแล้วเห็นคนบ่นมาเยอะแล้วนะพี่แตงก็ต้องพูดแทนประชาชนคนอื่นมันไม่ทิ่มปากพี่หรอกนะ มาตัวสุดท้ายรส extreme sour cream และหัวหอมนะ ตัวเนี้ยพี่สันคิดว่า น่าจะเค็มอีกตามเคยนะกูเข็ดขยาดแล้วกูอ่านก่อน ผงปรุงรส8นะ น้อยกว่าไอตัวโนริสาหร่าย โอ้ยมือมัน <laughs> กินไป2ถุงแล้วมือมันดึงไม่ออก ได้อยู่ เฮ้ยกลิ่นมันแปลกดีเว้ย ชอบซีรีส์เลย์Max ตรงที่มันเป็นรสทั้งหมดนะนี่ดูแผ่นมันมีความคล้ายๆตัวสาหร่ายเหมือนกันแต่ว่า texture น้อยกว่านะฮะ sour cream และหัวหอมนะบอกว่า sour cream ก็ต้องเปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวแล้วยังไงเค็มเค็มเค็ม <laughs> เอ้ยน้ำอยู่ไหนวะไม่มีน้ำตายแน่กู ก็ยังชั่ว มันบอกว่าให้บริโภคแต่น้อยแล้วออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอ่ะที่มันเขียนเตือนไว้อ่ะต้องทำอย่างเคร่งครัดนะ พี่ซันบอกเลยไม่งั้นน่ะดูชีวิตพี่ซันไปนะว่าพี่ซันจะรอดโรคไตไหมเพราะพี่ซันนี่ออกกำลังกาย ดื่มน้ำสะอาดแล้วก็รักสุขภาพมากๆแต่เสือกมาติดบ่วงไอ้มันฝรั่งทอดถุงเนี่ยพี่ซันชอบกินนะครับไม่รู้เป็นห่าอะไร มันเค็มแน่นๆตัวนี้นะ ฟังคะแนนนะเลย์ Max Extreme ซาวครีมและหัวหอมนะ กลิ่น8รสชาติ7รสสัมผัส6นะครับแม่งคะแนนลดลงลดลงเรื่อยๆนะ รสสัมผัสแบบเนี้ย ดูนะมันแข็งแล้วมันหนากว่าเลปกติและที่สำคัญ3ตัวที่ออกมาเนี่ยไม่มีรสหวานเลยนะคุณผู้ชม ใครที่ไม่ชอบมันฝรั่งสายหวานนะจัดไปได้นะครับดูคะแนนรีวิวของพี่ซันน่ะเป็นการประกอบการตัดสินใจในการบริโภคนะ แต่ถ้าใครชอบมันฝรั่งที่มีรสหวานนะให้ข้ามไปนะไม่มีรสหวานนะฮะ ซาวครีมเนี่ย แทนที่จะเปรี้ยวมึงก็ไม่เปรี้ยว มึงเหมือนมึงหวงผงมะนาวอ่ะ ทั้งนี้มันก็เป็นมะนาวลวงโลกมะนาวปลอมวิญญาณมะนาวนะแต่มันก็ไม่เปรี้ยวให้ ซาวครีมของยี่ห้อ ที่เป็นกระป๋องยาวๆที่มันเป็นแป้งมันฝรั่งบดอันนั้นอร่อยจริงนะแต่ต้องเป็น นำเข้าจากอเมริกาเลยนะไม่ใช่พิงเกิลที่ทำแถวนี้นะฮะตัวนั้นก็ใส่ผงชูรสอยู่ดี สรุปแล้ว ก็เป็นพริกปีศาจชนะเลิศนะใน3ตัวนี้ไม่พลิกโผนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็ได้รสเผ็ดมาช่วย ไอ้พวกนั้นอ่ะกินไปกินมาจะเลี่ยน โอเคจบไปนะสำหรับรีวิวมันฝรั่งทอดสไตล์พี่ซันเวียรีวิวโดนใจ ไม่อวยสินค้าที่เอามารีวิวนะครับถ้าสินค้าตัวไหนที่พี่ซัน นำมาแล้วมันมีขาย ใน Lazada Shopee พี่ซันก็จะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงขอบเรียกไปประกอบคลิกเดียวสินค้านะจาก Lazada Shopee แต่ว่าตัวนี้ก็ขายที่ร้านสะดวกซื้อ7เหมือนเดิมนะครับ ดูคะแนนที่พี่ซันให้นะประกอบการตัดสินใจซื้อนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินนะครับกินครึ่งถุงครึ่งแล้วก็ทิ้งครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันมีลมไปครึ่งหนึ่งแล้วด้วยนะครับราคามันก็ไม่ใช่ถูกนะ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ Until next time.